เฮ้ยไอ้เหี้ยจิ้มบอลก่อน โอ้ยต้น กูรู้เลยเนี่ยเลี้ยงแล้วบุญเนี่ย
เอ้า
คือน่ะซันเชสว่างๆไม่ส่ง ไอ้ต้นมึงอีกแล้ว เอาอ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเข้าไปเออ
ใส่แล้ว อ่ะเอาไปลูกสูตร โอ้ ต้นทำไมคิงกาอีกวะคิงบอลหากันเหรอ โอ้โห
อ่าอันนี้ไขอันนี้ไข อันนี้ไข
ตอนคิงใส่ไล่หาตลอดอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ยใครยิงบักเข้านะ โอ้โห ไม่ตลกเพื่อน
ขอโทษแล้วกูตั้งใจ
เออได้ไม่เป็นไร เราไม่เครียด หย่อนกันได้เว้ยไม่เป็นไร ตังเยี่ยแล้วนะ พอแล้วมึงอะ ห้ามยิงขอร้องนะขอดีๆ
ใคร ใครยิงอ่ะ
ไอ้ต้น
โอ้ยอีดอกเยอะอีดอกเยอะ
ไอ้ต้น ไอ้เหี้ยต้น
อีงูไก่อะ น้องไก่ตลอดเลยอะน้องไก่ น้องไก่อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งไอ้น้องไก่
เออเขาประชาธิปไตยต้น เออเนี่ยมึง
จริงว่ามึงลมด่ากูไอ้โง่ไอ้ควายกากกูยังไม่บ่นพวกมึงสักคำเลยเนี่ย
เออ
ฮะ
ใครด่ากูรู้เลยใครด่ากูรู้เลย
ทำไมอ่ะมีคนด่าพีบีทำไม
ส่ง ไม่เป็นไรกูรอได้ต้น
เดี๋ยวมึงก็ต้องจ่าย
เออเดี๋ยวมึงก็ต้องจ่ายต้นไม่เป็นไรกูรอได้ ไม่เครียดไม่เครียด กูไม่เครียด
พี่คาสโน่พี่คาสโน่เราร่วมมือกันเร็ว เฮียอะไรก็เลิกตัวอ้าวให้มันทำไมอ่ะ
เอามันเหรอ
มึงดูมันหยุดบอลก็รู้ละน่ะ เออ
บูมดิบาเลียบูม
กูเล่นที่ไหนเลยต้นเล่น
เอาทำไมส่งไปส่งมา ไม่เป็นไรเว้ยทีมของเราแต่คอกันเอง
เออยังไม่เข้าโอ้โห ใคร
เอ้า
อันนี้ใครทำอันนี้ไม่ใช่กูนะอันนี้ไม่ใช่กูนะ อะไร อะไรเนี่ยอันเนี้ย อะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่กูนะกูไม่เกี่ยว
ต้นงอนออกเกมเลยอะ Sunshine Ch อะขึ้นแดงแจ๊ดเลยน่ะ ชิงไปกดเอนเทอร์พอต้น ช่วงเวลากระเสียดเมื่อกี้อะเพื่อน
พวกมึงโดนกันไปคนละสองรอบแล้วนะ เอาให้ชนะมา
เออมึงยิงลูกโทษเข้าชนะไปแล้ว
กูไม่ได้ตั้งใจกูกดเลยกูจะเอาชิดเสา
โอ้โหเมื่อกี้มึงยังบอกตั้งใจอยู่เลยเพื่อนไม่เป็นไร
ก็ถ้ากูบอกกูตั้งใจเดี๋ยวมึงก็ด่ากูไงเข้าใจไหม
เพื่อนเราให้อภัยกันได้ ไม่เป็นไรเว้ย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เพื่อนเราให้อภัยกันได้ยกเว้นไอ้เหี้ยต้น เราไม่ได้สองมาตรฐานเว้ยเราตามความเป็นจริง <laughs> เดี๋ยวกูโกกับบุฟฟอน เดี๋ยวมึงดูบุฟฟอนเดี๋ยวมึงดูบุฟฟอน
มึงปล่อยฟุตบอลรับไปก็อยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยนอยเออร์นอยเออร์
ไอเออร์ มึงปล่อยไอเออร์รับไปก็อยู่แล้วเนี่ย
ดู นอยเออร์ ดูนอยเออร์ ไอ้เหี้ยต้นเลยเนี่ย
สองรอบแล้วนะฉันแจงแจงจ้า
มาคาดิลซี่
กูยังกูเป็นลูกากูเว้ยมึงอย่ามาใส่ร้ายกูเดี๋ยวก็ได้กระจ่างเดี๋ยวคลิปก็ได้กระจ่าง เดี๋ยวคลิปลงก็กระจ่าง นี่มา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  กูออกแล้วโอ้ โอ้
ใครยิง
ไอ้ต้น ไอ้ต้น
ไอ้ต้น
ไอ้ต้นหรือไอ้พีไม่รู้
ต้น ไอ้ต้น นะดูไอ้เหี้ยต้นเล่นมึงเล่นดีๆต้น ขอร้องละเอาชนะเถอะ ตะกี้ก็ก้านเนี่ย กูไม่ได้ทำอะไรต้นแค่สมหัวจะหลอกมึง
เปิดนี้ให้โก เอา เดินถือไปให้โกก็เลยไหม
เนี่ยโอ้โหเนมา ไอ้ต้นเลยเนี่ยใช่เลย ลูคัสโอ้ยอย่าส่งมาส่งมาส่งมา
เออ
ไอ้ต้นเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหโทษ
ตรงกลางตรงกลาง
ใครเปิด
มันไม่โค้งวะไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้บูมเลยใช่ไหมเนี่ย
กูกะแล้วมันโค้งเข้าตรงกลางหน่อย ตรงกลางให้พวกมึงโหม่งอะแล้วมันไม่ปั่นเข้ามาว่ะ
มึง
ถ้ามันโดนยิงโค้งหน่อย
เอ้ยถ้าเกิดหักเข้าไปตรงกลางมันไม่ปั่นแล้วเว้ย ถ้าเกิดมึงหักแล้วมึงเลงไปตรงกลางมันไม่ปั่นแล้วมันตรงอย่างเดียว
ไม่ใช่กูเล็งแบบอันเนี้ย
เดี๋ยวไม่ง้างก็เต็มหลอดเลยมั้งน่ะ
<laughs> เต็มหลอดไงแบบเล็งแบบโคตรสุดอะ หักอะไรหักขวา
ปล่อยคีย์บอร์ดปล่อยคีย์บอร์ดปล่อยจอย
หักขวาสุดกำลังแล้วก็ <laughs> สุดหลอดเข้ามา
ไม่เป็นไรเว้ยบูมปล่อยจอยปล่อยเมาส์
เรารอได้เรารอได้
เออเรารอได้เราไม่เครียด เออเนี่ยบังบอลสองทางเว้ย
พี่ช่วยกันดิช่วยกันบังดิ ไม่บัง